ท่านประโยคาวจรทั้งหลาย เวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีล สมาทานในกรรมฐานแล้ว ต่อนนี้ไปขอท่านทั้งหลาย ได้โปรดสดับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐาน สำหรับในวันนี้จะขอแนะนำในเรื่องอสุภกรรมฐาน คำว่าอสุภะแปลว่าไม่งาม คือว่าพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามความเป็นจริง สำหรับอสุภกรรมฐานนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้เป็นสิบอย่างด้วยกัน แต่ถ้าว่าสำหรับวิธีปฏิบัติ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแยกออกเป็นสิบอย่าง ตามแนวทางปฏิบัติที่ปฏิบัติกันมาก็ปฏิบัติรวบกันทีเดียว หรือว่าตามหลักวิชาที่ศึกษานั่นอย่างหนึ่ง เวลาปฏิบัติจริงๆนั้นก็ทำกันอย่างหนึ่ง สำหรับอสุภกรรมฐานนี้เป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญ ถ้าหากว่าท่านผู้ใด ทรงอารมณ์ใจในด้านอสุภกรรมฐานถึงฌานสี่ และก็ใช้วิปัสสนาญาณควบคู่กันไป ปัจจัยที่จะพึงได้หรือว่าผลที่จะพึงได้ อย่างเร็วที่สุดอารมณ์จิตของท่านผู้นั้นจะเข้าถึงพระอนาคามีหรือพระอรหันต์ทันที ฉะนั้นกรรมฐานกองนี้จึงจัดว่าเป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญที่สุดหมวดหนึ่ง แต่ถ้าว่าสำหรับอสุภกรรมฐานนี้จะเหมาะเฉพาะสำหรับท่านที่มีจิต ในราคะจริตเท่านั้น นี่ว่ากันถึงเบื้องต้น ว่าการจะเริ่มใช้ในเบื้องต้นนั้นเหมาะสำหรับท่านที่มีจิตน้อมไปอยู่ในราคะจริต แต่ถ้าว่าจริตของคนเหล่านี้ของบรรดาท่านนักศึกษาทั้งหลาย โปรดทราบว่า คนเรานี่มีจริตจริงๆครบหกอย่าง แต่ว่าอะไรจะพึงมาหาเราก่อนเท่านั้นหรือว่าอะไรจะนำหน้า ขอให้พิจารณาอารมณ์ของเรา ว่าหนึ่งราคะจริต อารมณ์ที่มีการรักสวยรักงามสำหรับราคะจริตนี่จะไปเหมาก็หาว่าเป็นผู้มากๆในกามคุณไม่ได้ ไม่ถือว่าเป็นการมักมากในกามคุณ แต่ว่ามีอารมณ์ชอบสวยชอบงามชอบสิ่งที่มีระเบียบเรียบร้อย จะทำอะไรทุกอย่างก็มีระเบียบต้องเรียบต้องร้อยต้องสะอาดไปหมด แม้แต่สีสันวรรณะก็เลือกสีอย่างนั้นเหมาะสีอย่างนี้ไม่เหมาะ ลักษณะอย่างนี้เหมาะลักษณะอย่างนี้ไม่เหมาะ แม้แต่ของที่จะกินเข้าไปก็ต้องประดับประดาทำมันสวยสดงดงาม แต่เนื้อแท้จริงๆเราไม่ทำให้งามไม่ทำให้สวยก็กินได้ ให้ทำให้สวยให้ทำให้งามมันทำให้เนื้อของของมันเสียไปแต่ถ้าว่าคนพวกนี้เว้นไม่ได้ ต้องให้มันสวยสดงดงามอยู่ตามปกติ อย่างผลไม้ที่จะกิน ต้องแกะสลักเป็นแบบนู้นแกะสลักเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นนักเศรษฐกิจจริงๆแล้วก็เขาจะหาว่าเสียของเปล่า มันเสียเนื้อของผลที่เพิ่งกินเข้าไป แต่ถ้าว่ากำลังใจของคนที่อยู่ตั้งอยู่ในลักษณะราคะจริต จะต้องทำไม่ทำแล้วมันไม่สบายใจ แม้แต่ของในบ้านห้องนอนห้องที่อยู่ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องมีความงามมีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นปกติ ลักษณะอย่างนี้เป็นลักษณะของราคะจริต จะดูคนก็ต้องดูผิวดูสวดทรง <coughs> แม้แต่ของใช้ไม้สอยก็เช่นเดียวกันของดีมีค่าเสมอกัน แต่รูปสวยไม่เท่ากันไม่เอาต้องเอาของสวย อันลักษณะอย่างนี้เป็นลักษณะของราคะจริต ผมคิดว่าอารมณ์อย่างนี้ย่อมมีกันในจิตของคนทุกคน นี่ประการหนึ่งโทสะจริตอารมณ์โกรธ อารมณ์โกรธสำหรับโทสะจริตจริงๆที่เราต้องนำก็มีอาการอารมณ์ฉุนเฉียว แต่ได้ว่าคนใดที่ยังไม่ถึงพระอนาคามีไม่มีอารมณ์โกรธไม่มี เป็นอันว่าโทสะจริตก็มีกันในคนทุกคนเหมือนกัน สำหรับโมหะจริต และวิตกจริตเป็นอารมณ์ซึมที่ตัดสินใจได้ไม่แน่นอน ตัดสินใจไม่ได้ขาดและมีความโง่ผสมบางทีก็ติดตัดสินใจรวดเร็วแต่ถ้าว่าไม่เรียบร้อย ขาดการใคร่ครวญขาดการขาดการใช้ปัญญา ไอ้เรื่องนี้เรื่องใหญ่มาก การจะเข้าไปหาคนการจะทำงานทำการสิ่งหนึ่งสิ่งใดอาการเวลาเป็นเรื่องสำคัญ การพิจารณาใคร่ครวญเสียก่อนเป็นของสำคัญ พระพุทธเจ้าตรัสว่านิสสัมมกรณังเสยโยใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงทำดีกว่า ถ้าทำแล้วไม่ใช้สมองคิดพิจารณาถูกด่าถูกว่า ถูกลงโทษแต่ความจริงบางทีเราจะทำดี แต่ไม่ถูกกับกาลเทศะมันก็เลยดีไปเหมือนกัน ลักษณะอย่างนี้เป็นอาการของโมหะจริตกับวิตกจริต อาการอย่างนี้ผมก็ว่ามีแก่คนทุกคนเหมือนกันแต่มันเลือกเวลา สำหรับศรัทธาจริตมีอารมณ์เชื่อง่ายใครเขาพูดอะไรใครพูดอะไรก็เชื่อ เห็นดีไปกับเขาด้วยทุกอย่าง โดยไร้ปัญญาพิจารณาสำหรับคนที่ถูกหลอกถูกลวงก็โดยมากหนักไปในราคะจริต ให้ขอโทษศรัทธาจริต บางท่านก็หนักในโลภะจริต แต่ว่าอาศัยที่โลภะมันครอบใจมากเขาพูดเรื่องทรัพย์สินก็เลยเชื่อจัดเป็นศรัทธาจริต เป็นอันว่าอาการอย่างนี้ก็มีกับเราทุกคนในอาการบางขณะ และจริตที่หกก็ได้แก่พุทธจริตเป็นอารมณ์ของคนฉลาด มีความปลอดโปร่งมีความปลอดปราดเปรื่องรู้เท่าทันคนตามสภาวะการรู้เท่าเหตุการณ์ ในกรณีต่างๆที่เพิ่งเกิดขึ้น มีปัญญาเฉลียวฉลาดจำง่ายเข้าใจเร็ว ผมก็ว่าการอย่างนี้ก็มีกับคนทุกคนในบางขณะเหมือนกัน ฉะนั้นรวมความกันแล้วจริตหกประการเราก็ต้องศึกษา ในการเจริญพระกรรมฐานที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแนะนำพระกรรมฐานไว้ถึงสี่สิบอย่าง ให้เป็นกรรมฐานเฉพาะกิจทั้งสิบเอสามสิบอย่างเป็นกรรมฐานกลางทั้งสิบอย่าง กรรมฐานเฉพาะกิจก็ได้แก่ราคะจริต ราคะจริตนี้ถ้าให้ใช้ใช้อสุภกรรมฐานสิบอย่างกับกายคตานุสติหนึ่งอย่างเป็นสิบเอ็ดอย่าง สำหรับโทสะจริต ให้ใช้พรหมวิหารสี่กับกสิณสี่ สำหรับกสิณสี่ก็ได้กสิณสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาว พรหมวิหารสี่กสิณสี่รวมเป็นแปดอย่าง สำหรับโมหะจริตกับวิตกจริต ให้ใช้อานาปานุสติกรรมฐานอย่างเดียว สำหรับศรัทธาจริตให้ใช้อนุสติหกคือพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติ ศีลานุสติจาคานุสติ และก็เทวตานุสติ สำหรับ พุทธจริตให้ใช้อาหาเรปฏิกูลสัญญาจตุธาตุสถานสี่มรณานุสติกรรมฐานก็อุปสมานุสติกรรมฐาน รวมเป็นสามสิบอย่าง ให้เลือกใช้เอาตามอัธยาศัยสำหรับกรรมฐานกลาง จะเป็นจริตอะไรก็ใช้ได้ก็ได้แก่ปฐวีกสิณเตโชกสิณวาโยกสิณอาโปกสิณ อากาศกสิณอาโลกสิณและอรูปสี่คืออากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะรวมเป็นสิบ เป็นอันว่าพระพุทธเจ้าทรงมีความฉลาดพอ จัดกรรมฐานเฉพาะกิจไว้ฉะนั้นในการเจริญพระกรรมฐานและศึกษาพระกรรมฐาน ท่านมักปฏิบัติทุกท่านจะต้องรู้อารมณ์ใจของตัวเอง ไม่ใช่ไปถามชาวบ้าน ว่าถ้าขณะใดจิตใจของเรามีความรักสวยรักงามน้อมไปในราคะจริต เราก็ใช้อารมณ์อสุภสัญญาคือในอสุภกรรมฐานหรือว่ากายคตานุสติ เอามาหักล้างอารมณ์อย่างนั้นหาความจริงให้พบ ถ้าอารมณ์ของเรามีความโกรธกริ้วเฉียวฉุน กลายเป็นคนมีอารมณ์โหดร้ายในขณะบางขณะเมื่อรู้สึกตัวขึ้นมาก็ใช้พรหมวิหารสี่หรือว่ากสิณสี่อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นเครื่องหักล้าง ถ้าอารมณ์ใจมันโง่ ต้องถือว่าอารมณ์โง่ตัดสินใจไม่ตกลง ขาดปัญญาพิจารณาขาดการใคร่ครวญอันนี้ท่านทั้งหลายต้องจำให้ดี การที่คนเราทั้งหลายต้องถูกด่าถูกว่า ถูกตำหนิตีเตียนถูกไล่ออกจากสถานที่ ก็เพราะอาศัยโมหะจริตกับวิตกจริต เพราะความโง่เป็นสำคัญ ขาดการใคร่ครวญขาดการพิจารณา ไม่ได้ดูกาลเวลาว่าเวลานั้นมันสมควรจะพูดสมควรจะทำหรือไม่ หรือบางทีจะไปหาใครก็ไม่ได้พิจารณาว่าท่านผู้นั้นว่างหรือทำอะไรอยู่ พรวดพลาดเข้าไปรายงาน กิจการหรือว่าต้องการผลที่เราจะพึงทำงานที่เขากำลังทำอยู่มันก็จะเสีย อย่างนี้ เป็นเหตุให้เราได้รับความกระทบกระเทือนใจจากถ้อยคำและจริยาที่ไม่น่าไม่เราไม่คิดว่าจะพบ แต่เราต้องโทษตัวเราเองเป็นสำคัญที่ไม่เชื่อพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนแล้วว่านิสสัมมะกรณังเสยโยใคร่ครวญแล้วจึงทำเวลาที่เราจะทำเราจะพูดเราจะคิดใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อนว่าการนี้มันควรหรือไม่มันหรือไม่ควรนี่เป็นเรื่องใหญ่ อาศัยความโง่อย่างนี้ และอาศัยใจที่มีอารมณ์หยาบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงแนะนำให้จับอานาปานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ เพราะว่าอานาปานุสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานที่มีอารมณ์ละเอียดการรู้ลมหายใจเข้าออกนี่ ถ้าขาดสติสัมปชัญญะจริงๆมันรู้ไม่ได้ ถ้าหากว่าจิตใจของเรารู้ลมหายใจเข้าออกอยู่เป็นปกติบุคคลนั้นไม่มีงานที่จะพลาด สำหรับคนที่มีความเชื่อง่ายองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ทรงแนะนำให้ใช้อนุสติหกประการคือพุทธานุสตินึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ธรรมานุสตินึกถึงความดีของพระธรรมเป็นอารมณ์ สังฆานุสตินึกถึงความดีของพระสงฆ์เป็นอารมณ์ ศีลานุสตินึกถึงความดีความสุขในการปฏิบัติศีลเป็นอารมณ์ จาคานุสตินึกผลแห่งความสุขในในการให้ทานการบริจาคเป็นอารมณ์ เทวตานุสตินึกถึงคุณธรรมของเทวดาเป็นอารมณ์ แทนที่เราจะไปเชื่ออย่างอื่นก็กลับมาเชื่ออนุสติหกประการผลใหญ่ก็จะพึงได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอนุสติหกประการนี้ถ้าใครมีครบถ้วนจิตใจเข้าถึงมั่นคงคนนั้นก็เป็นพระโสดากับสกิทาคา รู้สึกว่าเป็นไม่ยาก สำหรับท่านที่มีความฉลาดในพุทธานุสติองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถ ให้ใช้มรณานุสติกรรมฐาน หรือว่าหาเรปฏิกูลสัญญา จตุธาตุฐานสี่ หรืออุปสมานุสติกรรมฐานสุดแล้วแต่อารมณ์ นี่เป็นอันว่าเราจะต้องพิจารณาอารมณ์ของเราเองเป็นสำคัญ ไม่ใช่ว่าถ้าเรามีราคะจริตเป็นเบื้องหน้าความรักสวยรักงามย่อมมีแก่กันทุกคน เราก็จะใช้แต่อสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติไม่ใช่อะไรอื่นเสียเลยก็ใช้ไม่ได้ จิตเราเว้นจากความโกรธได้แล้วหรือยัง จิตใจเราเว้นจากความโง่ได้แล้วหรือยัง และจิตใจเราเว้นจากการเชื่อง่ายไร้ปัญญาแล้วหรือยัง บางคราวจิตใจเราอาจจะฉลาดก็ได้ ฉะนั้นอารมณ์ใจของเราเกิดอะไรขึ้นมาในขณะนั้นมีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นใช้กรรมฐานให้มันถูกต้องตามอารมณ์ อย่าถือเถนตรงอย่างเดียว ถ้าจิตมีความรักเป็นเบื้องหน้าถูกแล้วเราใช้อสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติ แต่ได้ว่าถ้าบุญวาสนาบารมีของเราทรงตัวดีก็เป็นอรหันต์ไปเลย ถ้าเรายังโง่อยู่มันก็ต้องใช้กรรมฐานที่ประจำกับจริตทุกอย่างในเมื่ออารมณ์ในนั้นมันเกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักศึกษาในสำนักของเรา ความจริงถ้าคนเก่าๆฟังอยู่ไม่ควรจะมีอะไรต้องสงสัย ถ้ารักดี ฟังแล้วก็จำจำแล้วก็คิด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในสัญญาสิบรายการเป็นเรื่องที่จะต้องจำเอาจิตเข้าไปสนใจให้มาก แต่ถ้าว่ายังมีบางคน ไม่เข้าใจ และยังมีพระบางท่าน ที่ยังไม่มีความสำรวมในจริยายังมีอยู่ นี่แสดงว่าคบความเลวไว้มาก นี่เราฟังกันวันไม่รู้จักกี่เที่ยวนะ ฟังแล้วก็ใช้จำปฏิจะพูดแบบภาษาโบราณ ภาษาโบราณเวลาเขาว่าคนโง่เขาบอกจงใช้หัวแม่เท้าจำไว้เสียบ้าง นี่ความจริงฟังกันแล้วก็คิด ในการที่จะได้ฟังอย่างนี้เนี่ยมันหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ฟังกันทั้งวันทั้งคืนแต่จิตยังเลวอยู่จริยายังเลวอยู่อารมณ์ยังเลวอยู่อันนี้ ก็เลยหาความดีไม่ได้กัน ฉะนั้นขอท่านบางท่าน จะมาอยู่ใหม่มาอยู่เก่าไม่สำคัญ จงทำตัวให้มันถูกกับระเบียบเสีย ประเดี๋ยวจะต้องแหกพรรษากัน เป็นอันว่าการศึกษาพระกรรมฐานวันนี้แต่ความจริงเรื่อง สำหรับ สุขาวิปัสสโก คิดว่าจะไม่พูดเรื่องจริตหกแต่มันก็มีความจำเป็น เพราะมิฉะนั้นก็จะพบว่าความโง่ของจิต เพราะว่าการพิจารณาดูแล้ว ฟังกันอยู่เสมอ ฟังกันตั้งหลายเวลา อาจจะกลายเป็นฟังเป็นพิธีไป กลับไปพบอารมณ์ความโง่ของคนเขาให้ มันน่าสลดใจในความชั่วของจิต ที่ไม่ใช้ปัญญาจะไม่ใช้ความคิดไม่ใช้การพิจารณา อย่างนี้ก็ต้องใช้เวลาเกิดกันอีกนานละมั้ง ให้เกิดในมนุษย์เนี่ยมันก็ยังดี ที่พระอริยเจ้าท่านว่ามันเลวผมก็ยังดีดีกว่าเกิดในอบายภูมิ ถ้าหากว่าฟังกันอย่างนี้จิตใจยังเลวอยู่แล้วก็ ต้องเกิดในอบายภูมิอีกหลายแสนกัป จำไว้ให้ดีด้วยนะ แล้ววันนี้เลยไม่ต้องพูดกันสิ เรื่องอสุภกรรมฐาน มีเวลาอยู่บ้างพอสมควร ฉะนั้นการใช้อารมณ์พระกรรมฐานเกี่ยวกับจริต ท่านให้ดูว่าจิตใจของเรามีจริตหนักมาทางด้านไหน ถ้าหนักไปในราคะจริตก็ใช้อสุภกรรมฐานหรือว่ากายคตานุสติเข้าประหัตประหารทันที ถ้าอารมณ์อย่างนี้มันเศร้าลงไปมันสลดลงก็ไปไล่จับ ถึงแม้มันจะไม่สลดลงก็ตามแต่บางบางขณะไอ้อสุภ ไอ้ความรักสวยรักงามมันคลายตัวเกิดความโกรธเกิดอารมณ์พิฆาต จองล้างจองผลาญขึ้นก็ใช้กรรมฐานที่เหมาะสมคือว่า พรหมวิหารสี่หรือว่ากสิณสี่อย่างใดอย่างหนึ่งนี่ใช้มาให้เหมาะ ใช้มันให้เป็นเสียทุกทั้งหมด ตำรับตำรามีเทปมีหนังสือมีฟังก็ฟัง แต่บางทีก็ลืม ฟังกันมากจริงๆแต่ก็ยังลืมอยู่ยังโง่กันอยู่นี่มันแย่ ก็ขอพูดอสุภกรรมฐานสักแปดนาทีเวลามันเหลือเท่านั้น สำหรับอสุภกรรมฐานนี้ อสุภะฟังให้ดีนะ คำว่าอสุภแปลว่าไม่สวยไม่งาม แต่คนที่ไม่ควรเจริญอสุภกรรมฐานมีอยู่พวกหนึ่ง แต่ก็ควรจะใช้เหมือนกันแต่ว่าใช้ทีหลัง ใช้ในเมื่ออารมณ์สมาธิหรือว่าปัญญามันเริ่มดีขึ้นมาบ้าง ใช้ที่หลังคือใช้ปัญญาพิจารณาไม่ต้องเข้าไปหาอสุภ นั่นก็คือพวกที่เป็นริดสีดวงจมูก หรือพวกที่เป็นโรค ทางด้านท้องทางด้านทางทางทางด้านทางเดินของอาหาร ที่ได้แก่โรคกระเพาะอาหารที่ท้องอืดอยู่เสมอ พวกนี้ไม่ควรเข้าไปยืนใกล้อสุภหรือว่าศพที่เขาตายแล้วมีกลิ่นเน่า เพราะว่ามันเป็นอันตรายกับร่างกาย ถ้าได้ว่าจะใช้อารมณ์นี้ได้ในเมื่อใช้กรรมฐานอย่างอื่นเป็นฌาน ใช้จิตพิจารณาเฉยๆเพราะว่าจิตเป็นสมาธิจิตเป็นฌานปัญญาไม่เกิด เป็นเอาเรื่องแนะนำกันเขาผ่านไปหมดเวลาไปตั้งเยอะ เหลือเวลาหกนาที ตอนนี้ก็มาขอแนะนำกันสักเล็กน้อย คือว่าการพิจารณาอสุภกรรมฐานพิจารณาตอนไหนตอนคนตายสัตว์ตาย คนเข้าตายแล้ววันหนึ่งสองวันสามวันสี่วันห้าวัน เห็นยังไม่ต้องอธิบายกันวันหนึ่งมีลักษณะเป็นยังไง สองวันสามวันมีลักษณะเป็นยังไงจนกระทั่งขึ้นอืดน้ำเหลืองไหล ตาปลิ้นลิ้นจุก นี่ก็มีกายโทรมลงจนกระทั่งเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกหนังหายไปหรือเส้นเอ็นหุ้มกระดูก เส้นเอ็นหายไปเหลือแต่กระดูกอย่างนี้เรียกกันว่าอสุภกรรมฐาน เฉพาะในร่างของคน แต่ว่าการพิจารณาจริงๆเขาไม่พิจารณาแต่คน ไม่พิจารณาแต่สัตว์พิจารณาถึงแม้แต่ว่าวัตถุต่างๆมันก็ไม่สวยไม่งาม แต่ว่านั่นเป็นอารมณ์ละเอียดนี่ว่ากันถึงอารมณ์หยาบเสียก่อน นี่การเจริญอสุภกรรมฐานจริงๆจังๆเขาทำกันแบบนี้ แต่ในสมัยพระพุทธเจ้าก็ดีในสมัยหลังก็ดีที่เขาทำกัน เขามักจะพยายามหาศพคือคนตายหรือว่าสัตว์ตาย ได้แล้วมันยิ่งเน่าเท่าไรก็ยิ่งดี หาทางไปพิจารณาคือยืนดูพิจารณาดู ดูอาการที่น้ำเหลืองไหลดูอาการที่ร่างกายเปลี่ยนแปลง พิจารณาดูว่าขณะที่เขามีลมปราณอยู่ ลักษณะร่างกายเป็นยังไงพอสิ้นลมไปแป๊บเดียว ร่างกายที่อบอุ่นก็เย็นชืดเพราะธาตุไฟหมดไปธาตุลมหมดไป ตอนนี้คนที่รักกันเกือบตายก็เข้าใกล้ไม่ได้ก็เริ่มกลัว กลัวอะไรกลัวสกปรก ไอ้คำว่ากลัวผีหลอกแต่ไอ้ผีเผลอมันไม่มี เรียกว่ากลัวกลัวการสิ้นลมกลัวกลัวร่างกายที่ปราศจากจิตวิญญาณ คือว่าสภาพเดิมความอบอุ่นความนิ่มนวลมันหมดไปนี่เราก็เริ่มเกลียดเริ่มกลัว เมื่อมีชีวิตจิตใจอยู่รักกันเกือบตายพอตายนิดเดียวก็หากันไม่ได้ นั่นเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะมันไม่น่ารักมันหมดที่จะรักเสียแล้ว จุดที่รักจริงๆความจริงความจริงไอ้เมื่อขณะรักกันจริงๆมันต้องการเนื้อต้องการหนัง แต่ที่ว่าพอสิ้นลมปราณไปหน่อยเดียวจิตออกจากร่าง ไอ้เนื้อหนังที่เราต้องการเราก็ไม่ต้องการเพราะอะไร เพราะสภาพมันเปลี่ยนแปลงไปจากความอบอุ่นกลายเป็นการเย็นชืด ต่อมาเนื้อหนังถลอกปอกเปลือกน้ำเหลืองไหล ลิ้นจุกตาโปน กลิ่นเหม็นฟุ้งเกลียดใหญ่คนนี้เข้าใกล้ไม่ได้ แต่ว่าเรื่องนี้จะเก็บไว้พูดในวันหลัง จะพูดในลักษณะของการยืนพิจารณาศพก่อน การพิจารณายืนพิจารณาศพนี่ต้องมีความฉลาด องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถทรงแนะนำไว้อย่างนี้ ว่าจงอย่ายืนท้ายลม ถ้ายืนท้ายลมนี่กลิ่นเหม็นมันจะเข้าจมูกเข้าปาก มันจะเกิดโทษ เพราะว่ากลิ่นเหม็น จะเป็นปัจจัยให้เกิดโรคนี่จะเห็นว่าพระพุทธเจ้าทรงมีความละเอียดพอ แล้วก็จงอย่าลืมยืนเหนือลม ยืนเหนือลมจริงๆไอ้กลิ่นมันก็หวนกลับเข้าไปหาตัวได้ แล้วก็จงอย่ายืนตรงคือว่าลักษณะร่างกายอย่าให้มันตรงซากศพเกินไป เพราะจะขวางทางของอมนุษย์เมียสุรกายเป็นต้นที่ต้องการเข้ามากินซากศพ ถ้าขวางแกเข้าแต่แกแกล้งเรามันก็ยุ่งเหมือนกัน ท่านให้ยืนด้านเหนือลมแต่ยืนเฉียงเฉียง ไม่ใช่ตรงศพ เพราะเวลาที่ลมพัดมามันจะพากลิ่นเลยออกไป กลิ่นเหม็นจะไม่กระทบเรามากเกินไปแต่แม้บางศพเนี่ยคุณเลย พอเขาเปิดโลงพับ กลิ่นพรวดขึ้นมาเข้าจมูกเกือบช็อก บางทีเกือบอาเจียนอย่างนี้ผมก็โดนมาแล้วนะ แต่ว่านี่เป็นลักษณะของการพิจารณาศพว่าการจะเข้าไปพิจารณาศพนั้นต้องทำกันแบบนี้ จำไว้แล้วก็ฟังแล้วก็ต้องจำนะจะใช้แบบโง่ ไม่ใช่จำแล้วก็ฟังส่งเวลาไปยืนดูศพจริงๆยืนท้ายลมบ้างยืนเหนือลมบ้างยืนตรงศพบ้าง ไอ้อย่างนี้มันเป็นภัยมันเป็นโทษ สำหรับวันนี้ก็ได้กันแค่นี้แหละ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะวันนี้ไปเจอโง่เขา เขาจริงไม่เจอแต่วันนี้เจอมาหลายวันแล้ว ว่านั่งนึกในใจว่าโอ๋หนอน่าสงสาร ฟังกันไม่รู้ว่าเท่าไหร่ อารมณ์ที่ว่ากันถึงอรหัตผลพูดก็ไม่รู้ว่ากี่รอบ ฟังเทปที่บันทึกไว้ก็เป็นไม่รู้เท่าไหร่ยังไม่มีปัญญาเป็นเครื่องพิจารณากันอันนี้น่าสงสารอย่างยิ่ง ถ้าหากว่าการศึกษาอย่างสมัยก่อนไม่ได้ฟังกันอย่างนี้ก็เลยไม่ต้องได้อะไรกันเลย ถ้าสำหรับวันนี้ก็ยังไม่มีอะไร ขอบรรดาท่านทั้งหลายทรงกำลังใจที่เคยปฏิบัติมา จะต้องการพิจารณาและภาวนาอะไรก็ได้ตามอัธยาศัยจริงกว่าว่าเห็นเวลานั้นบัดถึง จะจงจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรกว่าท่านจะเลิกสวด